คุณเคยเบื่อหน่ายกับประตูปกติแบบนี้ไหม มันเปิดปิดง่าย แต่แน่นอน ซอมบี้มันก็ตีได้ด้วย ฉะนั้นแบบนี้จะไม่ปลอดภัย เราก็ลืมมันไปครับ เราจะมาสอนการทำประตูแบบที่ซอมบี้ตัวไหนก็ตีไม่เข้า ตีชาติกว่าก็ตีไม่เข้า เรามาดูกันเลยครับ แน่ อ่า อ้าว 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 นี่ เท่านี้บ้านคุณก็จะปลอดภัย เรามาดูวิธีสร้างกันเลยครับ วิธีสร้างก็ง่ายแสนง่าย ก็แค่คุณต้องมีประตูเหล็กสักหลายๆ หลายๆอัน แล้วก็แท็บ อีกไม่เท่าไหร่ คุณก็สามารถทำได้แล้ว อย่างเช่น คุณอยากจะเอาไม้กับประตูเหล็ก คุณก็แค่วางไม้ด้านหน้า แล้วก็วางประตูเหล็กต่อไป แบบนี้ นี่ เห็นไหมครับว่ามันง่ายมาก เท่านี้บ้านของคุณก็จะปลอดภัย โดยไม่มีมอนอะไรมาก่อมาคอยก่อกวนอีกต่อไป อืม คุณก็วางไปเรื่อยๆนะครับ วางไปแบบนี้ อ่า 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 วาง วาง โอเค นะครับผม แล้วคุณก็แค่ พอซอมบี้วิ่งมา คุณก็แค่เดินเข้าไป เท่านี้ซอมบี้ก็จะเดินเข้ามาคุณไม่ได้ แต่ว่าตรงนี้คุณสามารถ เดี๋ยวสิเออ คุณสามารถทำเป็น บัตทอน แปะไว้ เพราะเผื่อเวลาซอมบี้เดินมา คุณใช้เพจมันอาจจะเข้าไปได้ คุณก็อาจจะใช้ประตูเดียวหรือสองประตู แล้วคุณก็วิ่งเข้าไปในประตูนั้นนะ วิ่งเข้าไปในประตูนั้น แล้วคุณก็แค่เดินต่อไปเรื่อยๆ คุณก็จะถึงบ้านของคุณอย่าง อย่างดีทีเดียว แหม ถือว่าง่ายนะครับ แต่ก็ต้องระวังกันนิดนึงครับผม บางทีเพื่อนของคุณอาจจะแกล้งคุณแบบนี้ อืม โอ้ย เข้าบ้านดีกว่า แม่ง จะมืดแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ้าว เฮ้ย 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 เอ่อ นั่นแหละครับผม ก็ระวังกันให้ดีนะครับผม เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิป อ่า คลิปที่ไม่มีสาระของผมนะฮะ หากใครชอบนะครับผมกรุณากดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปไร้สาระเหี้ยๆนี้นะฮะ แล้วก็ใครอยากไปลองทำก็ลองทำกันได้นะผมก็ เนี่ยครับง่ายชิบหายตายโหงอย่างเงี้ย เนี่ยวางเพจอ่ะเดินแปะอ่าแค่นี้นะครับแล้วก็วางต่อไปเรื่อยๆ ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ